ธรรมะสวัสดีค่ะนักเรียน พบกับสาระการงานอาชีพชั้นป .หก ในหน่วยที่ ห้า งานประดิษฐ์นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องกระบวนการของงานประดิษฐ์ของใช้ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการประดิษฐ์ของใช้ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ได้นะคะ สอง เขียนแผนการประดิษฐ์ของใช้ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ และ สาม เห็นความสำคัญของการประดิษฐ์ของใช้ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครูให้การบ้านนักเรียน ให้นักเรียนจดกระบวนการของงานประดิษฐ์นะคะ มันก็จะมีทั้งหมด หก ขั้นตอนนะคะ ก็มี หนึ่ง การกำหนดปัญหาและความต้องการ เป็นการกำหนดสิ่งที่เราจะประดิษฐ์เนี่ยเพื่อแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการของเรานั่นเอง หรือแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเกิดขึ้นนะคะ สอง เมื่อเรากำหนดปัญหาแล้ว เราก็รวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ หรือวิธีการแก้ปัญหาที่กำหนดไว้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น เราดูจากหนังสือทั่วๆไป อ่านจากหนังสือพิมพ์ อ่านจากนิตยสาร หรือดูเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือถามผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรามีปัญหา แล้วนำมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ หรือเป็นแมปนั่นเอง เพื่อนำมาใช้ในการพิจารณาเลือกแนวคิดหรือวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา เมื่อรวบรวมเสร็จแล้วก็เป็น สาม การเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ เป็นการตัดสินใจเลือกแนวคิดหรือวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้มาเปรียบเทียบและวิเคราะห์จนได้ข้อมูลสรุปค่ะ เมื่อเลือกวิธีการแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ ต่อไปขั้นที่สี่ก็คือการออกแบบ เราก็ร่างภาพสิ่งที่เราต้องการจะประดิษฐ์หรือเขียนขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาและสนองความต้องการของเรานะคะ พอร่างภาพออกแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ลงมือขั้นที่ห้าลงมือสร้างนะคะ ลงมือปฏิบัติ เป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์โดยใช้ทักษะในการสร้าง เช่น ทักษะการตัดการเจาะที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ สร้างชิ้นงานต่างๆ แล้วใช้แล้วใช้วิธีการที่เลือกในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการตามที่ออกแบบ และเขียนขั้นตอนเอาไว้นะคะ ลงมือทำเสร็จสรรพเรียบร้อยมาถึงขั้นที่หกก็คือประเมินผล เป็นการตรวจดูข้อบกพร่องว่าผลงานที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หากพบข้อบกพร่อง จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นก่อนที่นำไปใช้จริงนะคะลำดับต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างการเขียนกระบวนการงานประดิษฐ์ของใช้นะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาก็คือการทำพวงกุญแจไม้มะขามนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกิ่งไม้มะขามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งนิ้ว เลื่อยเลื่อยนะคะ กระดาษทรายละเอียดหยาบด้วยละเอียดด้วยนะคะ แลกเกอร์นะทาให้มันเงา สว่านมือหรือสว่านไฟฟ้าเอาไว้เจาะนะคะ สีโปสเตอร์เอาไว้ตกแต่งให้สวยงาม สี paint นะคะ เช่นสีน้ำสีฝุ่นสีน้ำมันสีอะคริลิกแล้วแต่ว่านักเรียนจะมีแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็โซ่เล็กๆพร้อมขอเกี่ยวกับห่วงกุญแจค่ะ การประดิษฐ์พวงกุญแจไม้มะขามนะคะ ตามกระบวนการของงานประดิษฐ์ นักเรียนต้องเขียนกระบวนการของงานประดิษฐ์เป็นนะคะหกตามหกหัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งการกำหนดปัญหาและความต้องการ เราคิดประดิษฐ์พวงกุญแจให้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อน เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสต่างๆนะคะ นี่คือเอ่อความต้องการของเรานะคะว่าเราต้องการที่จะหาของที่ระลึก ให้กับคนในครอบครัวหรือให้กับเพื่อนในโอกาสต่างๆ เช่นวันเกิดวันปีใหม่อะไรทำนองนี้นะคะ ขั้นที่สองการรวบรวมข้อมูล นักเรียนก็ค้นหาและรวบรวมข้อมูลการทำพวงกุญแจรูปแบบต่างๆจากแหล่งข้อมูลนะเราจะทำแบบไหนอย่างไรนะคะเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะทำได้ นะคะแล้วก็ถามคนที่เขาเคยทำมาก่อนซิว่าทำยังไงนะคะแล้วก็เขียนสรุปเป็นแผนภาพความคิดออกมานะคะ ขั้นที่สามการเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการเราจะ ใช้วิธีไหนในการทำงานนะคะตัดสินใจเลือกวัสดุอุปกรณ์นะคะมีไม้มะขามเราก็ใช้ไม้มะขาม นะคะถ้าไม่มีไม้มะขามล่ะเราจะใช้อะไร นะคะเราก็คิดดูและวิธีการทำพวงกุญแจไม้มะขามว่าจะทำยังไงนะคะดูวิธีการทำศึกษาจากอินเทอร์เน็ต นะคะหรือถามคนที่เขาเคยทำนั่นเองนะคะ วัสดุ วัสดุไม้มะขามเนี่ยมันหาง่ายในท้องถิ่นก็จะใช้ไม้มะขามถ้ามันหาไม่ได้เราก็ใช้อย่างอื่นนะคะการวิธีการประดิษฐ์ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมีความสวยงามประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาและแรงงานนะคะ ต่อไปขั้นต่อไปก็คือการออกแบบก็ร่างภาพพวงกุญแจ นะคะไม้มะขามลงในกระดาษและระบายสีให้สวยงามทำไมเราต้องร่างภาพก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทำไปทำมาไม่ได้อย่างที่ เราคิดเอาไว้เพราะนั้นเราก็เขียนภาพเอาไว้ก่อนว่าเราจะทำแบบนี้นะเมื่อตัดออกมาแล้วเราจะวาดภาพวาดรูปวาดอะไรอ่ะประดิษฐ์ อะไรสวยๆลงในไม้มะขามนี้นะคะก็เราก็ออกแบบไว้ก่อน ต่อไปมาถึงขั้นที่ห้าก็คือการลงมือ สร้าง สร้างพวงกุญแจไม้มะขามตามขั้นตอนที่ได้ค้นหารวบรวมมาโดยใช้ทักษะในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าการเจาะการตัด นะคะ วิธีก็มีหนึ่งเลื่อยไม้มะขามออกเป็นแว่นๆในแนวเฉียง หนาประมาณหนึ่งเซนติเมตร สอง ขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดเบาๆจนเรียบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะคะ สาม ทาสีลงบนหน้าไม้รอจนสีแห้งจึงเจาะรูกลมๆด้วยสว่านดอกเล็ก ให้ใหญ่พอที่ร้อยโซ่พร้อมขอเกี่ยวทางมุมใดมุมหนึ่ง มุมหนึ่งนะคะ และสี่ทาแลกเกอร์จนทั่วทิ้งไว้ให้แห้งจากนั้นทาซ้ำอีกสักสองสามครั้ง แล้วร้อยโซ่พร้อมขอเกี่ยว ในรูที่เจาะไว้ และขั้นที่หกก็คือประเมินผล ทดลองใช้พวงกุญแจไม้มะขาม นะคะทดลองใช้ดูว่ามัน โอเคไหมดีไหม นะคะมีปัญหาอะไรตรงไหนถ้าเกิดว่าพบปัญหาหรือข้อบกพร่องก็แก้ไขซะก่อนนำไปใช้จริงนะคะ สำหรับงานในชั่วโมงนี้นะคะก็คือให้นักเรียนประดิษฐ์พวงกุญแจจากไม้อัด นักเรียนอาจจะใช้ไม้อัดก็ได้เพราะเราหาไม้มะขามไม่ได้ หรือจะเป็นไม้อย่างอื่นก็ได้ที่มีผิวที่แข็งพอสมควร นะคะตามที่นักเรียนหาได้ นะคะ ถ่ายภาพขณะปฏิบัติงานมาสามภาพถ่ายภาพด้วยนะคะภาพนิ่งสามภาพและ อย่าลืม ถ่ายวิดีโอขณะทำงานด้วย ประมาณ สองถึงสาม นาทีส่งลงอัลบั้มในกลุ่มนะคะส่วนวิดีโอเนี่ยส่งลงไลน์มาเลยนะคะครูมีตัวอย่าง ภาพพวงกุญแจไม้อัดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะหาซื้อไม้อัดหรือมีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้นะคะนักเรียนไม่ต้องเอาใหญ่มากนะคะ ประมาณเส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะทำเป็นพวงกุญแจ แล้วก็ไอ้พวงไอ้ ขอเกี่ยวหรือโซ่เนี่ยนักเรียนก็ไปหาไอ้พวงกุญแจที่มันเก่า แล้วใช้ไม่ได้แล้วนักเรียนก็เอามาใช้แทนหรืออาจจะใช้ อย่างอื่นที่มัน มันเป็นวัสดุที่คล้ายๆกับพวงกุญแจก็ได้นะคะเดี๋ยว ครูจะส่งคลิปให้นักเรียนดูตัวอย่าง นะคะวิธีการทำพวงกุญแจ จาก ไม้อื่นๆไม้อัดไม้มะขามพวกนี้นะคะ ให้นักเรียนได้ ศึกษาเป็นตัวอย่าง แล้วนักเรียนก็ทำของนักเรียนส่งมานะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย